ไม่เจอแอมบูเดะ ตรงไหนนี่
เอ้ย
อุ้ย โอ้โหติดหลังกูเลย
เอ้ยมาแล้วอ่ะ ใจเกินใจเกิน
ห้องไฟ18แล้ว18แล้ว19แล้ว19แล้ว อยู่ไหน
มัน save ไปอยู่พี่ ถึงแล้วอ่ะ
เฮ้ย อ้าว
เมื่อกี้พี่เข้าเท่าไหร่
30
มาเหรอ
ไม่รู้ว่าเผื่อ ใช่
ไกลเกิน
แมงวันนี่เกียว
แหละ
33ถูกแล้วถูกแล้ว เต็มเร็วดิ ไหน เฮ้ย ยังพาวาร์ปมาเลย
เออเมื่อกี้ผมเดินติดโคตรเทียเลย
กูจะจาม โอ้
โอ้
มันปิดเสกกูเนี่ย
แล้วเน็ตผมปิงไม่แก้ผมเห็นพี่วาร์ปชิบหายแล้วเน็ตผมปิง
มา ไอ้บี้
ชิบหายแล้ว
มึงจะทิ้งกู ด่านนี้อีกแล้วเหรอ ทางมันเห็นเหมือนกันปะ
ไอ้เหมือนกันมั้ง
อันนี้ไปทางไหน
ผมเมื่อกี้ผมเลี้ยวขวามา
อันนี้ทางตรงวะ
ตอนนี้ทางตรงอยู่
เฮ้ยแจ๋วเหมือนกัน
เชี่ยเน็ตผมปิงเมื่อกี้ประตูไม่เปิดให้เดี๋ยวดีนะมันเดินทะลุมาได้ เน็ตปิงแล้วไอ้ไฟสีฟ้าไม่โหลดอ่ะ โคตรเทียเลย ซัน
เนี่ยผ่านประตูนี้ต่อไป25น่าจะบังคับตก45บังคับตก เฮ้ยมันบังคับตกแล้ว แต่ทางรถไฟแล้ว
หายแล้ว เราต้องแยกประสาทตัวเองกันตอนนี้ มาเดี๋ยว A กับ D ทำไม
ไม่ชอบอย่างเดียวเลยตอนชนกำแพงแล้วมันให้เลี้ยวเลย
โคตรเทียเลย
แต่กูเลี้ยวไม่ทัน นี่ไงนี่ไงกูเกือบแล้ว
ไงเขาเทียเลยเนี่ย ชนแล้วไม่ให้เลี้ยวอะเขาเทียเลย
ต้องรอนะน้องเฮ้ย รอดปะ
ไม่รอดพี่
ผมไม่เชื่อ
บาย ไม่รอดเขาเทียเลยเลี้ยวผิดพี่
นี่ทิ้งกูผมไม่เชื่อเว้ย แต่รอตอนลงไปก่อน
เชื่อไงวะพี่ ผมตายแล้วทิ้งพี่อีกแล้ว
เอ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยวิ่งต่อวิ่งต่อ
อ้าว Runner runner runner
<laughs>
เอ้ยผมมาถึงแล้วเดี๋ยวผมยืนรอนะพี่อยู่นี่นะ806
ยืนรอทำไม
ผมไม่ไปหรอกผมตายแน่ถ้าผมไป
แล้วมันให้กูทำ5เครื่องเลยรอบนี้รอบที่แล้วมันให้4ไม่ใช่เหรอ
ห้าเลยเหรอ เอาเครื่องต่อไปอยู่พี่
576ต้องเป็นไร4 4 5 5พร้อมวิ่งพร้อมวิ่งน้อง Go go go
ทำไม ผม ไอ้มองเห็นตัวเองไม่มีหัว
พี่ก็เห็นเหมือนกัน
ว่า
เย้
พี่ทิ้งแหละ ไม่ทำไมเก็บแท่งไฟไม่ได้
เต็มว่ะ
โอเค มันไม่เต็ม เมื่อกี้มันปิดแทนอ่ะมันไปปิดแทนมันไม่เก็บให้
สองตู้เลย
มา
โอ้
เกี่ยวอะไรวะทำไมพี่ได้ยิน
อ่ะฮับเนี่ย
ไม่เสียงเป็นยังไง ไม่รู้
ชิชิชิ
พี่ขึ้นไปก่อนเลย
ไม่มี ที่มันอยู่ใกล้กันเฉยๆ สี่แล้วสี่แล้ว
ต่อไป65
บี
เอาเลย
เชี่ย
เอา
เอี้ยนี่ถ้าเป็นแอมบูธนี่พวกเราโคตรสวยอ่ะ
โคตรเหี้ยเลยนะ
ตู้มีอย่างน้อยอ่ะ โอ้ไอบี รีบขึ้นดีกว่า
ปีนั้นเนี่ย
เราเปิดเจอนะแต่มันไม่เรืองแสงให้
ห้องดอกไม้ทั้งสองฝั่งเลยมันไม่มีกุญแจไม่มีกุญแจเราพี่
ไม่มี วิ ตายนะน้อง
ไอพี่ไม่มีตู้
ใช่ ตายปะ กลัวไม่รอด
ตายดีไม่มีตู้
เฮ้ย
นี่ไงใช่ปะ
ตรงนี้ตรงนี้
แปด
เฮ้ย ซุ่มเกิดเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเจอของกล่องที่มันมีของเต็มเลย อีกแล้ว ทำไมมันสั่น
อ่านเรื่อยๆดิ
ไก่ชิบหาย
อุ้ยโอ้โหโอ้โห พระเจ้า กูเกือบตาย
โคตรเหี้ยเลย มันเกิดไกลจังวะอยากรู้อ่ะเกิดห้องร้อยห้องร้อยเหรออยากรู้ แค่สามเหรอ ได้แต่เรา
เฮ้ยบอสไม่เหมือนกันนะ อุ้ย
เจอแล้วนี่ว่า
ไอ้เชี่ยผ่านเลยพี่ เร็วๆนะ เกือบไปเกลกูเกือบตายเกล เห็นคนเขาบอกว่าแสงมันไวมากเลย
อันไม่เคยวิ่งไม่เคยเห็นไม่เคยเชื่ออะไรเลยพี่คอปพอพี่คอปเลยผมตายอ่ะพี่
แสงมันไกลมากเลย ตรง แล้วก็ตรง แล้วก็ตรง ตรง ขอให้เป็นทางตรงตลอดด้วยเถอะ ขอละ ตรง ตรง เฮ้ย ตรงหมดเลย
ฮะ อะไรพี่คอป
ขอตรง
แต่ผมพอนะผมไม่ได้ซื้อ
ตรง ตรง ตรง
ของอะไรเต็มตัวนะ skin เหรอ ไอ้พวก skin แดงมา skin ก็ใส่ได้ทุกตัวเลยนะอย่างเช่นโกคูอ่ะ กับนารูโตะ ดีอยู่นะ
รอด
ปรับใหม่มาดี
99 แล้ว99แล้ว
เฮ้ย99แล้วเฮ้ย พิชิต100แล้วคนเดียวเชี่ย
200 แล้ว
เอาแล้ว100คนเดียว
เอ้ ย
ผ่านหรือเปล่า100 อ่ะ
มา
มาแล้วอ่ะ
น้ำขึ้นมาแล้ว
จริงมาแล้วอ่ะ อีโดนพิคอปตอบเอ้ยไม่ใช่
มาเร็วมาเร็ว กูต้องรอดแล้วกูต้องรอดแล้วกูต้องชนะ กูต้องชนะ แค่นั้นเนี่ย อีเชียเซียนออบบี้ อี อะไรหนึ่ง มันมีกี่ขั้นนะ มันมีกี่ขั้นมีกี่ขั้น กูไม่รู้
มีสามเฟสพี่
ตามเหรอ
พี่ผ่านพี่ผ่านเฟสแรกอะ
อันแล้ว
พี่หมุนครบเฟสแรกแล้วนี่เฟสสอง เฟสสองจะมีไอ้กลมๆมาด้วย เอาโดนตบ
เอ้ยมือเยอะจัง ไปไปไป
ผ่านคนเดียวอีกแล้วอย่าว่านะ
เฮ้ย เฮ้ยก็ดีดิ
คลิปที่สองผ่านคนเดียวอีกแล้วนะอย่าว่านะ ไม่พี่มันต้องมีการถ่ายต่อไปพี่เพื่อ ไม่ให้มันจบแค่คนเดียวตลอด เออใช่พี่ต้องตายแต่
เอ้ย
มันเล่นไม่นานหรอกแค่100 ห้องเลย ไอ้ตุ๊กตุนมาแล้ว
ต่อไปอันไหนวะ ต่อไปอันนั้น
ตรงนู่นนะพี่
อุ้ยเหี้ยกูเกือบตกเกือบตก
พี่เล่นใหญ่พี่คอป
อยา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  ใกล้จังวะ
เดี๋ยว เล่นอยู่พี่เล่นอยู่
ไอ้จบแล้วเฟสสองต่อไปสาม ไหนว่าหนอนหนอนกระโดดอ่ะ มันจะกระโดดขึ้นมาปะ
มันมาแล้ว มันกระโดดมาตรงที่มันเป็นสีแดงอ่ะ
ไม่มันจะกระโดดเกินหินนี่ปะ ไม่เกิน
ตรงไหนเป็นสีแดงกระโดดหมดอ่ะบอกเลย
ไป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  อุ้ย เกือบเกือบเกือบ
พี่เดินขึ้นไปด้านบนก็ได้นะพี่
ได้เหรอ
เดินไปด้านบนอ่ะ
ทำได้ปะ
เดินไปด้านบนแล้วก็ลงฝั่งนู้นอ่ะไม่
ไม่ได้
ไม่ใช่ลงหินนะลงฝั่งนู้นอ่ะ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะพี่ไปชั้นสอง แล้วก็ลงฝั่งนู้นอ่ะ
ได้เหรอ มันมีหินกั้นนะ
มีหินเหรอ
อันนี้ได้ปะ
อ๋อมันมีหินนี่หว่า
อันนี้ไม่ได้ ต้องตามเกมเขาแล้ว
เขาแก้แล้ว
เราต้องตามเกมเขาอย่างเดียว โอ้โหมันรู้อ่ะกูจะกระโดดไปตรงนั้นน่ะ
เอามาอีกแล้ว พี่ทันไหมนะ จะทันเฉย ไม่ตกตกตก ผ่านแล้ว ผ่าน ผ่านหรือเปล่าผ่านหรือเปล่า
เดี๋ยวสุดท้ายอยู่ฝั่งนู้นเลย ต้องผ่านแล้วต้องผ่านแล้ว
เอ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ย กูผ่าน
เฮ้ย เรียบร้อย คลิปจบตัดจบเลยพี่ปุ๊บจบแล้ว <laughs> ตัดจบเลย
บ้าบอมันยังไม่ขนาดมันยังไม่จบอย่างนั้นเฮ้ยกูจบแล้ว กี่ดาววะเนี่ย เยอะอยู่นะ
สาม สี่
ไม่ไม่น่าใช่สี่ห้า
ห้า
ก่อนหน้านี้ก็เล่น เยอะอยู่นะ
เอ้ย
เอ้ย
ถ้ามันบั๊กอยู่ๆพี่ก็ตาย
โอ้โห
บั๊กอยู่ๆก็ตาย ร้องเลย
จบแล้ว เราออกท่อแล้วเว้ย
พี่ซัน กดออกพี่กดออกจบคนเดียวไม่ได้พี่ กดออก
ไม่ได้ไม่ได้กูเล่นตั้งนาน
ครับไม่ใช่ถามพี่ครับนี่จะจบคนเดียวไม่ได้นะใช่ไหมพี่ครับ
จบแล้ว เอ้ย กูจบแล้ว
ซีกมันโผล่ขึ้นมาโคตรเท่เลยอะว่า final boss ต่อไปก็เหมือนซีกก็เป็นซีกเหมือนเดิมของฮะ
ว้าว
ว่า final boss ภาคต่อไปเป็นซีกเหมือนเดิมแน่เลย อาจจะเป็นซีกรวมร่างกับไอ้ตัวนี้ก็ได้นะพี่
เฮ้ย ถ้ามันรวมร่างกันขึ้นมาทำไง
โคตรโหดเลยอะ To be continued
จบแล้ว
กดติดตามตอนต่อไป เออจบแล้ว